สะพาน สะพานมอญ ทางลงร้านค้าเยอะนะครับ ชุดสวย
ถามได้ ชุดเท่าไหร่อะคะ อันนี้สองร้อยอันนี้ร้อยแปดสิบ
ทั้งแถบเลยอะ
ไม่อันนี้สองร้อยยี่ อันนี้ร้อยห้า
ผู้ชาย
ดูด้านในครับโอ้โห ชุดยังเยอะเลย สวยๆนะ ได้ก็ซื้อดิครับ <laughs> อันนี้เป็นผ้าถุงเขาเรียกอะไร เนี่ยอันนี้โซนนี้ร้อยแปดสิบบาท กำลังลองชุดอยู่ ร้านของฝาก ร้านกาแฟครับ เอาเลี้ยวเสียตังค์หมดนะ
มาหาด้วยกัน เอาอะไรไหนคะ อ่าได้เลย
โอ้
เอาอะไรไหนคะเดี๋ยวป้าจะไปล้างอันนี้ เอาอันนี้ไหม เย็นๆนิดนึงนะคะ มามาเอาเลย อ่ามันไม่ยอมติดให้เลย อ้าวใครอยากพามาเลย
เย็นไหมนางเบส เย็นเหรอ
จ้า
ไม่ให้นะ
บิม
แม่ไปยืนข้าง
อะไรก็ไป
มายืนข้างขาหน่อย
อ่ะเขาเผาจะดี อ่ะมันมีคนมาเขาเฟรมนั่นเหรอ
ผู้สาวดักแล้ววะนี่ เอาแล้วสาวดักแล้ว อ่าเต้นรอเลยว่ะ เห็นไหมเต้นรอเลย อะไรนะฮะเต้นรอเลย
อิหยัง
ตัวเล็ก ขายอะไร คืออะไร ผ้า
หนูได้นะคะ
ถ่ายรูปคู่วะ
แล้วแต่ศรัทธา
เออถ่ายรูปคู่กับน้องไงให้น้องน้องไปไปถ่ายเดี๋ยวพอถ่ายให้ เออ one two three
อ่ะอ่ะอ่ะรูปเดียว ใครจะถ่ายก่อน
บีม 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 เดี๋ยวถ่ายให้แม่นะ one two one two เอาก็อันนี้มาถือให้ อ่ะ โอเค
ไม่ได้ถ่ายแล้วไป
ไป
จะถ่ายค่ะ
ฮะ โอ้สะพาน อายุ มีป้ายบอกไหมอายุกี่ปีแล้ว ไม่ได้ดู
อาจจะมี
นู่นนู่นเรือ
ต้องเทอ่ะเลย
สวย
ถามหลัง ถามบีม
โคตรเท่
ฮะ
ลูกชาย นู่นวัดกลางน้ำใช่ปะ แพ
กลางน้ำ
อันนั้นเขาลงแพ ไปเที่ยวตรงกลาง
เขาจะไปเที่ยวได้นั่น
อ๋อ มารับ
นั่งเรือไปเบิ่งวัดนะ
ไหนอะ
สามร้อยลูก
วัดอยู่ไหน ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ เอาถ่ายก่อนถ่ายรูปก่อน เป็นแพ นี่เป็นจุดกางเต็นท์นี่ กางเต็นท์ก็ได้ ทางเดินลงกลางน้ำ นี่แพ แพกลางน้ำ กลัวร่วงเนาะ
แบบสวยอ่ะ
อุ้ยลืม จะไปเข้ากล้องเขาซะแล้ว
ต้องหันทางนี้เลย หันทางนั้นมันก็สิแสบตาอีหล่ะ
มาแดดมันหัก
นี่ ตอนดับเป็นยังคาบูเลย จุดจุดจุด
ฮะ เครื่องดีเซล แม่นวะเออนี่นี่ครับบู เบนซิน
บีมนั่งไปนั่งกลางลูก
อืมบ่อยากนั่งกลาง
นั่งแบบพอ
ฮาม อันนี้เครื่องเครื่องบิ๊กนู่นน่ะเครื่องยนต์ดีเซลไปนู่น
ยืนหันบ่
แม่น โอ้โห
นี่ใส่ท่อปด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 เลยวะ
เหล็กเขา
หาได้สิ
ระวังร่วงนะ
หันหน้ามา
มุมั่นใจเลยน้ำหนักแปดสิบกว่าเลย
บีม
ฮะ
เออไปนั่ง นั่งคือน้องบางหันนั่งที่ค่ายหายแล้ว
บ่อยากนั่งแน่
ที่นั่งที่ไหนสิ
โอ้บ่อยากนั่ง
เออไปนั่งก็ยังนั่ง อยากอยากแล้ว พ่อแอมที่ยืนบอกที่ถ่าย
ฮะ ถ่ายเลย เดี๋ยวเราจะเดินสุดไปฝั่งโน้นนะครับ ไกลอยู่นะครับ
ใส่น้ำหอมโลกโปเกมอนออกมาก่อน
เย็นไหมพี่แก้มอ่ะ
เย็นแห้ง
เสื้อเสื้อ
เฮ้ยไข่ฟักแล้ว แต่ปลาดุกเฮ้ยอันแต่ปลาดุก
ปลาดุกเลย
ปลาดุกโปเกมอน
มันยังเล่นอยู่เลย ดูโอ้แพ้เยอะว่ะ
ปลาดุกโปเกมอนได้น้ำพอดี
รอ โอ้โห เอาใหญ่เลย ไม่มีคนด้วย ทีนี้แหละทั้งวัน
นี่แต่แม่มายืนอยู่นี่ น้ำก็บ่ได้ไหลแรงเพราะว่ายได้อยู่ส่ำนั้น
กว้างนะ มันกว้างนะ
อยู่บนกว้างกว่า
เจอเจ้าถิ่นด้วย
ใช่
นี่ไง
ครับ
ลบ ลบ ขาใหญ่ ไปดูฝั่งนู้นมีอะไร
เฮ้ยนี่เดมิซูมารุ
นู่น
โปเกมอนแมวน้ำ
ฮะ
โปเกมอนแมวน้ำ
โอ้ ไม่มาเลย ทีนี้ ทางนู้นไม่ขยับเลยครับ
อยู่นี่ที่อยู่เป็นมิตร
หึ
คน
ใช่ไหม มันเป็นศาลากลางน้ำ ศาลา ศาลาเพ ไอ้หนุ่มมาจากไหนเนี่ย
เมืองขอนแก่น
ขอนแก่น <laughs> ไหนดูชุดดิ ยะดอนเอาพอถ่ายรูปไหม one two one มุมนี้ มุมนี้ one two จับ จับเลย จะเดินข้ามฝั่งนะ <coughs> โอ้ อีกประมาณอีกประมาณ
สุดแค่นั้นแม่นบ่ แอม
ร้อยเมตร ฮะ
สุดแค่ไสนี่
ก็สุดแค่นี้ไง ข้างบนน่าจะเป็นอะไรนะ ไม่รู้ว่าเราต้องไปดู
น่าจะเป็นหอพักบ่
โอ้ เดินไวเหมือนกันนี่
ถ้าเป็นเด็ก
มาเร็ว เดินย่อง <laughs> เดินย่องทำไม ไม่เข้าใจย่องเบา
ย่องเบาบ่ไหว
มาไวเลย
อยู่ดีอาร์มเดี๋ยวแปม อ่ะเขาสิโยนเขาก็ตัดเนี่ยนี่ล่ะ มองอันนั้นมัน
อันไหน
มองอิหยังว่าบ่จักชื่อมันเว้ยของอาร์มมันน่ะ
ข้างในอะนะ
แม่นข้างใน
โอ้ มันจะแข็งแรงหรือ
จบหนักเจ็บหนัก
เดี๋ยวข้ามฝั่ง สรุปแล้วไปไม่สุด กำลังเดินกลับ มาดูเจ้าถิ่นนะ <laughs> เดินสี่คนเรียงกระดานเลยครับ โอ้โห เรียงหน้ากระดานเลยกู เอาซีซีต่อก่อนเลย จะเดินแทรกกลาง
สุดเกียรติประทังข้าว
จะเสียมารยาทนะเนี่ย หลบไป หลบฝั่งนึง
ข้างนอกเอที่ได้
มาบ่ได้
ของเขามันต้องชิด
อ้าวสองร้อยห้าสิบ
ชิดขวา
ดู
เสียวอะครับ โทรศัพท์หล่นนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ลงน้ำเลยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงน้ำ กลับแล้วครับ สรุป ข้ามไม่ถึงฝั่ง ไม่ถึงฝั่งฝัน มีแขกต้อนรับอยู่เจ้าถิ่นนอนขวางเลย ไม่ถูกกับหมาวะ รอด้วยดิ